สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาทำข้าวผัดแหนม เวลาข้าวเราเหลือนะคะ ข้าวเย็นเราก็สามารถมาแปรรูปเป็นเมนูอร่อยได้ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็มีข้าว หนึ่งถ้วยนะคะ ไข่หนึ่งฟอง แหนม แหนมอันนี้ก็เป็นแหนมนิ่มๆนะคะ หนึ่งอัน ต้นหอม กระเทียมสับ พริกขี้หนูสวน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไป เมนูนี้ง่ายๆนะคะ เด็กก็ทำได้ ผู้ใหญ่ก็ทำดี ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ใส่กระเทียมนะคะ ผัดลงไป ให้หอม เสร็จแล้วใส่ไข่ค่ะ ไข่นี่เราก็รอให้ข้างล่าง กรอบๆก่อนนะคะ นิดหน่อยแล้วเราค่อย เจียวค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนเลย ข้าวผัดไข่ใส่แหนมนี่ก็เมนูเด็ดอร่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็นี่เลยค่ะ ขยำแหนมลงไป กลิ่นหอม ผัดให้หอมเลยนะคะ แหนมนี่ก็จะสุกพอดี ใส่น้ำมันหอยไปเล็กน้อย ไม่ต้องเยอะนะคะ เยอะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ให้หอมๆนิดหน่อย ก็ผัด ใส่ข้าวลงไปค่ะ คนให้ทั่วนะคะ เพื่อที่จะ ให้ข้าวของเรา คลุกเข้าเข้ากับแหนม เมื่อเราผัดเรียบร้อยเราก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ รสดีลงไปนิดหน่อย ถามว่าทำไมใส่ทีหลังก็คือใส่ก่อนแล้วก็ ข้าวจะจับตัวกันค่ะ อันนี้เราใส่ทีหลัง เพื่อให้มีกลิ่นหอม ผัดจนแห้งนะคะสุก เราก็โรยด้วย ต้นหอมค่ะ แล้วก็โรยด้วยพริกนิดหน่อย พริกขี้หนูสวน เพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ ถ้าการเผ็ดมากเราก็ ใส่เผ็ดมาก เสร็จแล้วล่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัดแหนม นี่นะคะ เราก็ตักพร้อมเสิร์ฟมื้อเช้า มื้อกลางวัน หรือมื้อเย็น ก็ข้าวผัดแหนมก็เป็นเมนูอร่อย ที่สามารถ ทำได้ตลอดเวลา ขอบคุณที่ติดตามครับ ฝาก